สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Channel natcha แปดสิบหก tarot เช่นเคยนะคะ ยังคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เป็นสมาชิกช่อง Channel นี้นะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่มีจิตสัมผัส มีคลื่นความถี่ตรงกันในผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้กำลังใจแม่หมอด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการ pick a deck เช่นเคยนะ เป็นการเลือกสัญลักษณ์นะคะ กองที่หนึ่งคือม้ายูนิคอร์นนะคะม้ายูนิคอร์นนะนะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้น อันที่สองคือซานตาคลอสนะคะ ซานต้านะ โอเค อันนี้ก็เป็นเพนกวินนะคะ หิมะเพนกวินนะ คุณชอบพลังงานสิ่งไหนตัวไหนนะคะหรือกองไพ่กองไหนตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหัวข้อ topic ที่ว่าที่ไม่ได้พบเจอกันน่ะ เขาติดงานหรือติดใครไหม เขามีใครคนอื่นอยู่ไหมคะ ที่เราไม่ได้เจอกันน่ะ ที่มันที่มันห่างกันหรือไม่ได้เจอกัน เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขารู้สึกอย่างไร เขามีเรื่องราวอะไร เขาเป็นอย่างไรจะถามถึงบุคคลที่คุณนึกถึงเลยนะคะ ว่าที่ไม่ได้เจอกันเนี่ย เขาเป็นอย่างไร และเขาติดงานจริงๆไหมอ่าเขามีภารกิจหรือเขามีเรื่องราวอะไรกับชีวิตของเขานะคะ หรือเขามีใครไหมนอกเหนือจากเรานะ เราจะไปดูเรื่องราวของเขากันนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ แล้วก็เพ่งมาที่สัญลักษณ์ที่คุณเลือกนะคะอืมเมื่อตั้งจิตได้แล้วก็ไปกันเลยนะจ๊ะ วันนี้แม่หมอไม่พูดนานนะจ๊ะหนึ่งสองสามอ่ะกองที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ อืมค่อยเป็นค่อยไปเนาะโอเค มายูนิคอร์นของฉัน ขอเช็คพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ ทุกครั้งที่เข้ามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะ ตัวคุณเป็นอย่างไรแล้วพลังงานของคุณเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้นะคะ โอเค อ่าคุณค่อนข้างที่จะสวดมนต์ไหว้พระพึ่งธรรมะฝึกจิตฝึกใจให้สงบแล้วนะอืมเหมือนคุณเฝ้าอธิษฐานขอพรนะคะ อ่าเหมือนคุณก็พยายามแล้วก็ต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้เนาะอืม เหมือนการสื่อสารการคบกันอะต้องใช้ความพยายามมากๆความอดทนมากๆกับความรักครั้งนี้เหมือนความรักครั้งนี้ก็จะเป็นเหมือน เหมือนการผูกพันทางจิตวิญญาณกันมาสืบเนื่องกันมานะแล้วก็เป็นอะไรที่ยาวนานผูกพันทางจิตวิญญาณมากับคนคนนี้ที่คุณนึกถึง อ่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มุ่งสู่ความชัดเจนแล้วก็อยากให้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนแล้วก็ ให้มันมั่นคงสักทีนะคะคุณมีความคาดหวังแล้วก็มุ่งหวังคนที่คุณคบอยู่อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นคนที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลกันมากๆนะอืมคนคนนี้นะคะอืม อาจจะเจออาการมาการเจอกันมันก็อาจจะยากหน่อยเนาะในการเดินทางหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่คุณก็ยังมีความหวังมีความมีความคาดหวังแล้วก็รู้สึกว่ารักคนคนนี้มาก บางคนก็อาจจะเป็นแฟนแล้วก็ผูกพันกันแล้ว บางคนก็เป็นคนที่ มีความสัมพันธ์เหมือนเป็นคนในครอบครัวแล้ว หรือเป็นแฟนที่คบกันมายาวนานแล้ว หรือบางคนก็คบกันมาได้สักพักหนึ่งระยะหนึ่งแล้วก็มีความคาดหวังอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยยังมีความชัดเจนแล้วไปต่อกันได้นะ อันนี้คือพลังของคุณ คุณค่อนข้างที่จะเชื่อเชื่อในจิตวิญญาณ เชื่อในในเซนส์ของคุณอะเหมือนคุณผูกพันกับคนคนนี้มามากๆอะอืมแล้วคุณก็มีความหวังกับบุคคลคนนี้มากๆที่คุณนึกถึงอยู่นะคะเราไปดูที่ว่าเขาเป็นอย่างไร คนที่คุณถามถึงเป็นอย่างไรนะ อืม ตอนนี้สถานการณ์เขาเป็นอย่างไรคะดูพลังงานของเขาสิ สถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไรคะ อืม ไพ่ชอบตกตลอดเลยอ่ะ ต้องหาตะข่ายมาดักไว้ไหมเนี่ย <laughs> ต้องหาตะข่ายมาดักไพ่ไว้ไหม โอเค King of Wands ตอนนี้เขามีความกลุ้มอกกลุ้มใจมีความเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ อ่า เหนื่อยกับการงาน เหนื่อยกับความสัมพันธ์ เหนื่อยกับความรักนะ อืม เหมือนเขาต้องย้ายถิ่นย้ายถิ่นฐานหรือย้ายงานหรือมี หรือมีบางครั้งก็ย้ายเหมือนความรู้สึกความรักความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนเขาได้จบสิ้นหรือ move on มาเจอคุณหรือมาหรือ move on จากใครสักคนหนึ่งน่ะแล้วก็มาเจอคุณนะคะ อืม แล้วก็เหมือนหรือมันก็เป็นบ่งบอกไปได้อีกอย่างหนึ่งคือว่าเหมือนการงานของเขาน่ะมีการปรับเปลี่ยน เหมือนการงานของเขามีการปรับเปลี่ยน แล้วก็มีเรื่องที่ต้องให้ท้าทายมากๆ แล้วเขาก็เกิดความเครียดนะในเวลานี้นะคะ อ่า โอเค มันเป็นการเริ่มต้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับธุรกิจที่เขาเจอที่เขาพบเจออยู่ หรือการงานหรืองานที่เขาทำอยู่อะค่ะเขาเขาค่อนข้างที่จะเจอเรื่องแบบเครียดแล้วก็เจอเรื่องหนักนะใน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 ชีวิตของเขานะตอนนี้เหมือนเขา ต้องพยายามที่จะต้องทำโปรเจกต์เนี้ยอืมให้สำเร็จแล้วก็สุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีด้วยนะคะ มีความเครียดมีความเหนื่อยมีความล้าล้าสภาวะอารมณ์จิตใจเขาก็ยังไม่คงที่เท่าไหร่นะอืมเหมือนเขาเหนื่อยมากๆ อืม โอเคสิคะว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหมนะคะ ขอดูว่าตัวเนี้ยใช่เขาคิดถึงคุณอยู่ไหมขอขยายค่ะ โอเคเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะเขายังคิดถึงแล้วก็นึกถึงความดีของคุณ การดูแลเอาใจใส่จากคุณ อืม อ่าเขาคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณทำให้เขานะคะ อืม อืม แต่ว่าเหมือนตอนนี้เขา เขาพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันชัดเจน เหมือนเขากำลังมีความสับสนในเส้นทางเดินของชีวิตของเขาอยู่นะ อืม เหมือนเขาเหนื่อย เขาสับสน อืม ตอนนี้เขากำลังรวบรวมพลัง รวบรวมจิตใจ รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะทำงานหรือทำโปรเจกต์ที่เขามีในสิ่งที่เขาได้รับมอบหมาย หรือเขากำลังได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือหรือโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งหรือโยกย้ายสิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ แล้วเขาพยายามที่จะทำตรงนี้ให้สำเร็จมากๆ เขาก็เลยมีความเหนื่อยมีความกลุ้มอกกลุ้มใจมีความเครียด แต่เขาก็ยังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่นะ อืม โอเค พยายามในที่จะก่อร่างสร้างตัวเพื่อจะทำมาหากินเพื่อต้องการให้มีเงินมากขึ้น โอเคล่ะ ทีนี้เรามาถามถึงว่าแล้วเขาอะรู้สึกอย่างไรกับคุณ อืม รู้สึกอย่างไรกับคุณที่แม่ อ่า รู้สึกอย่างไรกับคุณในเวลาขณะนี้ อืม เขากำลังนิ่งแล้วก็สับสนนะคะ สับสนในความสัมพันธ์ในความรู้สึกครั้งนี้อยู่ เหมือนเขาเหนื่อย เขาล้านะ อืม เขาเหนื่อย เขาล้าเรื่องราวต่างๆกับชีวิต ตอนนี้เขาหยุดนิ่งนะ เขานิ่งมากอะ ไม่รู้จะนิ่งไปไหน <laughs> เขานิ่งมาก นิ่งเงียบไปเลย ต้องเหมือนทบทวนเรื่องราว ทบทวนทุกสิ่งทุกอย่าง ทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่าเหมือนเขาแบกรับหมุนเงิน มีภาระเรื่องเงินหมุนหมุนเงินอยู่นะคะ การที่จะมาหาหรือจะอะไรก็ต้องใช้เงิน อืม โอเค เหมือนนิ่งกันมาก เหมือนอันนี้มาก เหมือนเขากำลังทบทวนเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ เหมือนพวกคุณก็อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าอกเข้าใจกัน เหมือนระยะทางที่มันห่างไกลกันนะ เมื่อเหมือนระยะทางแล้วก็เรื่องภาวะเศรษฐกิจมันห่างไกลกัน อาจจะมีการต้องได้พูดคุยและต้องได้เคลียร์ บางท่านก็อาจจะได้จบความสัมพันธ์แบบฉับพลันเลยก็ได้นะคะ แล้วที่เขาต้องการที่จะเป็นแบบเนี้ย อ่า ที่ไม่เจอกันอ่ะ เพราะเขาติดงานหรือเขาติดใครคะ อ่ะ ขอ ขอสรุปสิ เขาติดงานหรือเขาติดใคร เขามีใครไหม อืม นิ่ง นิ่งอย่างเดียวเลย นิ่งอย่างเดียว โอเค เหมือนสิ่งที่เขาเป็นอ่ะ เขามีความรับผิดชอบแบกรับเรื่องเงินเศรษฐกิจนะคะ เหมือนชีวิตที่ต้องดำเนินไป เขาต้องมุ่งหน้าสู่ภาวะเรื่องการงานการเงินเศรษฐกิจนะคะ เหมือนต้องมาการความรักก็ต้องใช้เงิน การมาพบมาเจอก็ยังไม่ได้สะดวกเท่าไหร่ แล้วทีเนี้ยมันทำให้เขาคิดมากเป็นกังวลมีความเครียด ความรักก็อยากมี แต่เรื่องงานก็ต้องเอาเอาก่อน เศรษฐกิจก็ต้องเอาก่อน อะไรอย่างเงี้ย คือต้องประคับประคองเศรษฐกิจประคับประคองสิ่งที่เป็นอยู่ ในขณะนี้ความสัมพันธ์ที่แม่หมอเห็นน่ะ เขายังไม่ได้คิด ยังไม่ได้คิดถึงคุณมากนักนะ ยังไม่ได้คิดถึงการติดต่อ ยังไม่ได้คิดถึงการมาหา ยังไม่ได้คิดถึงการที่จะมาหาคุณหรือติดต่อคุณมา ในสิ่งที่เขาไม่ได้ไม่ได้มาหาคุณหรือไม่ได้มาพบเจอคุณอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเขามีใครเก็บซ่อน แต่สิ่งที่เขาเป็นคือเขากำลังทำงานแล้วก็เก็บเงินแล้วก็หมุนเงิน เพราะว่าเหมือนสภาวะตอนนี้เขามีภาวะเรื่องเศรษฐกิจ มีภาวะเรื่องงานหรือความรับผิดชอบหน้าที่การงานที่มันต้องเปลี่ยนแปลง และเขาต้องใช้พลังแล้วก็ความรู้แล้วก็ทั้งเงินทั้งงานทั้งทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเพื่อจะให้ผ่านพ้นโปรเจกต์งานนี้ไป เพื่อจะทำให้งานให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ฉะนั้นแต่ในใจอ่ะเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังมีคุณอยู่ในใจ แต่ว่าเขาก็ต้องวางเรื่องความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อจะต้องไปมุ่งมั่นในในเรื่องของการงานการเงินเรื่องเศรษฐกิจนะคะ โอเคล่ะที่คุณไม่ได้เจอกันอ่ะเขาไม่ได้มีใครนะเขากำลังเครียดเรื่องการเงินการงานกำลังหมุนเงินหมุนงานกำลังปั่นงานปั่นเงินเลยนะคะ ในเวลาขณะนี้เหมือนเขาไม่มีกระจิตกระใจที่ยังจะยังจะมาหาคุณณตอนนี้นะโอเคละตาม topic แม่หมอก็พูดให้หมดแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์นะคะ อดใจรอกันสักนิดเพื่อเพื่อให้เขาผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ซะก่อน อาจจะ ฟ้าเปิดฟ้าใหม่อาจจะได้เจอกันอย่างที่คุณตั้งใจหวังไว้นะคะ โอเค สิ่งที่คุณระแวงสงสัยเขายังไม่มีใครนะ เขาแค่มีปัญหาเรื่องการงานการเงินเรื่องเศรษฐกิจที่เขามีอยู่ เอาเป็นว่าเราก็เป็นกำลังใจให้เขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็แล้วกันเนาะโอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์ ชอบกดไลค์กด subscribe บอกเล่าเรื่องราวผ่านคอมเมนต์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนละ สวัสดีค่ะ อืม ต่อไปผู้ที่เลือกกองที่ สองนะ กองที่สองนะคะ กองที่สองคือ ตึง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  Merry Christmas ตึงตึงตึงโอเค ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนค่ะว่า พลังงานของผู้ที่เลือกกองสองคุณเป็นอย่างไรแล้วนะตอนนี้ โอ้คุณมีความเหงา อ่า คุณค่อนข้างที่จะเสียดาย เหงา แล้วก็แล้วก็คิดถึงคิดมากนะ เป็น อ่า ยังคิดยังเสียดายยังนึกถึง ใครสักคน อืม แต่คุณก็มีภาวะเศรษฐกิจหรือเรื่องราวในตัวคุณมีการเงินการงานที่ดีนะ โอเค พลังงานก็ยังดี เหมือนคุณต้องตัดสินใจเพื่อจะ move on move ความสัมพันธ์ หรือโยกย้ายสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เปลี่ยนแปลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตนะ ตอนนี้คุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางสิ่งบางอย่าง อืม แต่ถ้าที่แม่แม่หมอเห็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะ อืม คุณมีคุณกำลังมุ่งหน้าสู่การเก็บเงินแล้วก็ทำงานเก็บเงินนะคะ อืม แต่ไพ่ก็มาบอกว่าคุณมีความเครียด มีความเจ็บปวดในเรื่องของความรู้สึกเหมือนกัน เหมือนคุณน่ะ รอคอยเขาแล้วคุณก็รู้สึกผิดหวัง รู้สึกว่าคุณคุณรู้สึกผิดหวัง คุณยังมีความกลุ้มอกกลุ้มใจ คุณยังไม่สามารถก้าวออกจากความสัมพันธ์ที่ ที่จะอดคิดถึงเขาไม่ได้ คุณยังกอดเก็บความรู้สึกนี้ไว้ คุณยังคิดถึงเขามากๆนะ คุณเพราะว่าคุณรักเขา จริงๆบางบางเหมือนพวกคุณเหมือนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือคุณเองก็อาจจะได้ย้ายหรือห่างห่างห่างเหินกันนะคะหรือหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันห่างเหินกัน แล้วทีเนี้ยมันมันมีมันด้วยความระยะทางความห่างหรืออะไรต่างๆน่ะ อ่ามันทำให้คุณแบบว่า เหมือนเศร้าอะค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวที่พวกคุณน่ะ ทำให้ให้กันไม่ไว้วางใจกันน่ะอืมแล้วคุณก็รู้สึกเครียดแล้วก็เป็นกังวลแล้วก็คิดมาก ถ้าเป็นพลังงานของคุณไปต่อนะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเราดูเด็กต่อไปนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูว่าเขาเป็นอย่างไรเขาเขาเป็นอย่างไรตอนนี้พลังงานของเขาที่ ตอนนี้เขาก็เหนื่อยเขาก็นิ่งนะคะเขากำลังกำลังเก็บตัวเพื่อจะ ต่อสู้เหมือนพวกคุณมีปัญหามีปากเสียงทะเลาะกันนะเหมือนพูดกันไม่ค่อยจะเข้าอกเข้าใจไม่ไม่ลงรอยกัน แต่เขาอะก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะอืมเขายังนึกถึงคิดถึงตอนนี้เขาก็พยายามที่จะปรับอารมณ์พยายามที่จะเข้าใจบทบาทหน้าที่เข้าใจบทบาทธรรมชาติเข้าใจจะบทบาทในความรักความสัมพันธ์เหมือนพวกคุณทะเลาะกันและบางครั้งก็มีการจบความสัมพันธ์ไปแล้วจบจบแล้วคบคบเลิกเลิกเนี่ย มันมีการจบแบบฉับพลันมาก่อนนะคะอืม มันมีการจบมีการทะเลาะอืมแต่เขาก็ยังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่พยายามที่จะปรับ อารมณ์พยายามที่จะเข้าใจความรู้สึกของคุณพยายามที่จะเข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเขายังมีความนึกถึงคิดถึงคุณอยู่นะแต่ว่าเหมือนพวกคุณทะเลาะกันแล้วก็มีการจบนะ มีการจบมีอะไรกันด้วยอ่ะเอออืม อ่ะดูต่อสิคะว่าแล้วที่ไม่มาหาเนี่ยที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรคะ อ่า เขาติดอะไรกันแน่นะอืม เขาเป็นยังไงกันแน่นะคะอืม อืมโปรเจกต์ อืม โอเคค่ะ เหมือนเขาอยากเว้นระยะห่างกับคุณสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณ เขาก็ยังคิดถึงแล้วก็รักคุณเหมือนพวกคุณทะเลาะกัน แล้วก็มีการงอนการจบกันไปบ้าง แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยโฟกัสพลังทั้งหมดไปที่เรื่องงานนะคะ มุ่งไปที่เรื่องงานเพื่อจะทำมาหากินเพื่อบรรลุความรับผิดชอบ แต่ในใจลึกๆก็ยังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ ยังนึกถึงคุณเสมอ นึกถึงวันเวลา นึกถึงเรื่องราวที่เคยอยู่ด้วยกัน แต่เขาอะตอนนี้เขาขอเขาขออยู่ อยู่อ่าห่างๆอย่างห่วงๆซะก่อน เพราะว่าเหมือน เขาบอกว่าถ้าเรื่องราวถ้าถ้าเรื่องที่ทะเลาะกันอะยังไม่สามารถที่จะปรับอารมณ์หรือหรือเข้าใจกันได้มากกว่านี้ เขาก็อยากจะมุ่งมุ่งหน้าไปสู่เรื่องการงานการเงินหรืออนาคตของเขามากกว่านะ เพราะว่า คือเขาเองก็ ก็เหนื่อยอ่ะเขาอยากเขาขอเวลาเพื่อจะให้ให้ให้รักเนี่ยมันเป็นให้มันเป็นไปตามขบวนการตามวันเวลาเหมือนเขาคิดว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันอะไรประมาณเนี้ยถ้าถ้าความจริงบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณสองคนน่ะมันมาถึงจุดจุดหนึ่งน่ะมันก็คงจะ มันก็คงจะใช่แต่ถ้ามันไม่ใช่เขาก็พร้อมที่จะจบพร้อมที่จะ พร้อมที่จะอ่าปลดปล่อยตัวเองออกจากความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะอืมเพราะว่าเขาเองก็รู้สึกว่าเหมือนพวกคุณน่ะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยไม่เข้าอกเข้าใจกันบ่อยนะแล้วที่เขาเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรอืมที่ไม่ได้เจอกันเพราะติดงานอย่างเดียวไหมหรือมีใครไหมคะ อืม โอเค เขาติดเพื่อนนะสังสรรค์ปาร์ตี้เหมือนเขาทำงานแล้วก็ไปสู่ภาวะใหม่โลกใหม่สังคมใหม่นะอ่าเหมือนเขาก็ติด ติดงานติดเพื่อนเหมือน contact งานสื่อสารไปนั่นไปนี่นะคะเออ โอเคละเขาไม่ได้เขายังไม่ได้เจอใครนะไม่ได้ติดใครแต่เขาติดเพื่อนนะ โอ้ โอ้ อ๋อขอโทษทีค่ะ ไพ่มาบอกใบสุดท้ายอืม เหมือนว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันมีใครสักคนที่ทะเลาะกันน่ะ ที่ทะเลาะกันจบความสัมพันธ์กันหรือมีปัญหาปากเสียงกันน่ะ เพราะมือที่สาม อืมใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่า มีความลับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ที่ปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ แล้วตัวเขาอ่ะก็เหมือนแบบว่ารอรอให้เรื่องราวมันเคลียร์แล้วก็รอรอให้เรื่องราวมัน มันมันมันไปมันไปตามวันเวลาของมันนะคะแต่เนี้ยเขาไม่อยากที่จะคิดและจะเครียดเรื่องระหว่างคุณกับเขาเขาก็เลยโฟกัสไปที่เรื่องงานแล้วก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนแล้วก็ไปสู่ภาวะใหม่สังคมใหม่การติดต่อการ contact การอยู่กับสิ่งต่างๆนะคะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยววิมาบอกอย่างเงี้ยเขาไปสังสรรค์แบบเนี้ยเขาเจอใครอีกคนนึงไหมคะอืม โอเค อ่ะแม่หมอก็ต้องพูดตามความจริงว่า เขาเจอแล้วนะคะ เป็นเขานั่นแหละค่ะที่เจออืมที่ไม่ได้เจอที่เขาห่างเหินที่พวกคุณมีปัญหากันที่เขาห่างเหินจริงๆน่ะเขาเป็นคนมีค่ะอืมเขามีความลับตรงนี้ซ่อนอยู่ตอนแรกแม่หมอเห็นน่ะอ่าเห็นแต่เดวิลอย่างเดียวออกมาอ่ามันยังฟันธงไม่ได้ว่าเป็นคุณหรือว่าเป็นเขาแต่แม่หมอขอเปิดอีกนะคะว่าความลับที่มีมันเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขามันเป็นเขาที่เจอค่ะอืมเขาเจอตอนนี้เหมือนพวกคุณทะเลาะกันมีปัญหาปากเสียงกันแล้วก็ระยะทางที่ห่างห่างห่างเหินกันที่ไปกันแล้วทีนี้เขาก็โฟกัสไปที่เรื่องงานแล้วเขาก็ไปเที่ยวไปดื่มไปสังสรรค์ไปเจอผู้คนแล้วไปสู่ภาวะใหม่โลกใหม่สังคมใหม่แล้วเขาก็ไปเจอคนคนนี้ค่ะทีเนี้ยมันก็เลยห่างกันไปใหญ่เลยอืม ก็เลยห่างกันไปใหญ่เลยค่ะ โอเค ตาม topic ที่ว่าที่ไม่ได้เจอกันน่ะ ที่ไม่ได้เจอกันน่ะ ก็มีทั้งติดงานติดเพื่อนแล้วก็ติดอีกคนหนึ่งด้วยค่ะมีเหมือนคนคนนี้เพิ่งจะเข้ามานะ เหมือนคนคนนี้เพิ่งจะเข้ามานะคะ โอเคแหละ อืม แต่สุดท้ายแล้วน่ะ สุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ ก็ต้องรอฟัง topic ต่อไป หรืออย่างไรก็ add ดูดวงส่วนตัวจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการดูดวงแบบตาม topic ตามหัวข้อสั้นๆเนาะ สุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้ แต่เขาอ่ะก็ยังรักคุณอยู่นะ ในหน้าไพ่ยังรักยังพยายามที่จะปรับตัว พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจ แต่เหมือนความรักครั้งนี้มันก็เหมือนเหนื่อยเหมือนหนัก เหมือนไกลกัน หรือความสัมพันธ์บางครั้งมันก็มีแตกร้าวไปบ้าง มันก็มีทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้าง และทำให้เขาแบบว่าระยะทางหรือความห่างเหินน่ะแล้วเขาก็มุ่งมั่นทำแต่เรื่องของตัวเองทำงานทำการแล้วก็ไปเจอเพื่อนเจอฝูงไปดื่มไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ไป contact แล้วก็ไปเจอกับอีกคนคนหนึ่งนะคะอืมเขาเพิ่งจะเพิ่งจะเจอกันนะเนี่ยที่แม่หมอเห็นตอนแรกเขาติดงานอย่างที่แม่หมอพูดเขาติดงานเขาไปเข้าไปที่เรื่องการงานจริงๆแต่หลังๆเนี่ยเริ่มจะมีคนเข้ามานะคะอ่าอ่าโอเคตาม topic ที่ว่าเลยนะคะอืมติดทั้งงานแล้วก็ติดทั้งอีกคนนึงด้วยเพิ่งจะเข้ามาด้วยค่ะสุดท้ายแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะกับทุกๆความสัมพันธ์ใช้สติใช้สมาธิในการเลือกดูถ้าเขา ถ้าเราเราจะรู้เองที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเขามีใคร เราก็สามารถตัดสินใจเลือกเดินทางเดินชีวิตของเราได้นะโอเคละคุณก็ยังมีคุณค่าในตัวเองคุณยังมีเงินมีทองมีงานนะคะแต่คุณยังไม่สามารถละทิ้งความสัมพันธ์ตรงนี้ไปได้โอเคเป็นกำลังใจให้ค่ะอืม ก็เป็นห่วงนะคะชอบกดไลค์กด Subscribe บอกเล่าเรื่องราวผ่านคอมเมนต์นะจ๊ะถ้าจะให้ดีที่สุด ดูดวงส่วนตัวจะดีมากกว่านะคะอืมและดูการรายละเอียดดูดวงส่วนตัวใต้คลิปนะคะวันนี้ลาไปก่อนละสวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สาม กองไพ่กองที่สามนะคะพลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไร พลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไรคะอืมตอนนี้คุณกำลังขยัน ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะเก็บเงินเอ่อมีความมั่นคงของการเงินมีความมั่นคงของการงานพยายามจะก่อร่างสร้างตัวทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ อ่าทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นคุณมีพลังในตัวเองสูงมากนะตอนนี้คุณมีความพร้อมทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการงานการเงินคุณพร้อมที่จะไปข้างหน้าเหมือนคุณมีโปรเจกต์หรือมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือจะทำอะไรก็มีความมุ่งมั่นอยากจะทำสิ่งนั้นให้ประสบผลสำเร็จโดยเร็วนะคะโอเคละพลังงานคุณก็ดีอยู่นะโอเคแต่คุณก็มีความรู้สึกผิดหวังเรื่องหัวใจผิดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนคนคนนี้ทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียอกเสียใจนะอืม คุณต้องการความเป็นธรรม คุณต้องการความยุติธรรมของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณต้องการรู้ว่าสิ่งที่คุณระแวงสงสัยเคลือบแคลงอยู่เนี่ย มันจะถูกเปิดเผยไหม มันจะได้รับความเป็นธรรม มันจะเป็นจริงไหม คุณต้องการความเป็นธรรมกับความสัมพันธ์ในสิ่งที่คุณพบเจออยู่นี้นะคะ อ่ะ เรามาขอการเปิดเผยจากไพ่ทาโร่และก็จักรวาลซิว่าเขาเป็นอย่างไรกับคุณ อืม อ่ะ แม่หมอขอเปิดทั้งหมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะพลาดเหมือนเมื่อกี้ อืม อืม เราจะอ่านทีเดียวนะคะ อืม โอเค ตอนเนี้ยเขายังมีรักให้คุณอยู่นะ เพราะว่าเหมือนพวกคุณมีความผูกพันทางจิตวิญญาณ เหมือนเข้าอกเข้าใจ หรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมายาวนาน เป็น เป็นเหมือน ผูกพันมากันยาวนานพอสมควรนะ เป็นทั้งคนรักเก่า เป็นทั้งคนอดีตชาติ เป็นทั้งคนที่เคยผูกพันกันมา คบกันมายาวนาน แต่พวกคุณก็เหนื่อยนะ เขาเองก็เหนื่อย เหนื่อยที่ต้อง เหนื่อยที่แบบว่าเหมือนรักความสัมพันธ์เนี้ย ก็แบกรับความ ความสัมพันธ์นี้มาพอสมควร คบกันมานานพอสมควร มีเรื่องราวที่ต้องฟันฝ่าไปด้วยกัน และตัวเขาเองตอนนี้เขาอยากเป็นอิสระนะ อยากปลดปล่อยตัวเอง ไม่อยากที่จะอยู่ใน อ่า ภวังค์หรือห้วงแห่งความรักที่มันไม่โอเคเท่าไหร่ เหมือนตอนนี้เขาต้องการที่จะแบบว่าพยายามที่จะผ่อนคลายและปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระมากกว่านะ ส่วนตัวเขาที่เขาคิดกับคุณ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนดี มีการช่วยเหลือเกื้อกูล เข้าอกเข้าใจเขาดี แต่ว่าตอนนี้เขาก็ขอนิ่งไว้ก่อนนะ เขาขอนิ่ง เขาขอเงียบก่อน เพราะว่าเหมือนเขาเองก็เหนื่อย เหมือนแต่ว่าเขายังไม่ได้หมดรักในตัวคุณนะ ยังรักและก็ยังคิดถึง แล้วก็มองคุณเป็นคนดีสำหรับเขาเสมอนะคะ แต่ว่า อ่า ตอนนี้เหมือนเขาต้องการทบทวน เหมือนนิ่ง เหมือนทบทวนเรื่องราวต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ อ่า ที่ไม่ได้พบได้เจอกันเนี่ย เขาเป็นอย่างไร เขาติดงานหรือติดใครไหม อืม โอเค ขอเปิดครบห้าใบ อืม อืม มีความเครียด อืม โอเค เหมือนเขากำลังพยายามที่จะ ทำงานแล้วก็เก็บเงินนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปกับเส้นทางเดินของการงานนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่าเหมือน เงินหรืองานที่เขาทำมันก็ไม่ได้มีมากพอ มันพยายามพยายามที่จะประคองชีวิตให้ให้ให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ แล้วเขาก็มีความกุ้มอกกุ้มใจเขามีความเครียดนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียวแหละ อืม แต่เขาก็ยังมีรักให้คุณ แล้วก็ยังหึงยังหวงคุณอยู่นะ สิ่งที่เป็นน่ะ เขาก็อยากจะปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่ดี สิ่งไหนที่ทำให้คุณเจ็บปวด สิ่งไหนที่ทำให้คุณผิดหวัง หรือสิ่งไหนที่เขาคุณทำหรือเขาทำอ่ะ เขาก็ต้องการอยากจะปลดปล่อย อ่าความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเองก็ยังรักและก็ยังหึงยังหวงคุณอยู่ ยังมีรักและก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ อ่า และทีเนี้ยที่ไม่ได้เจอกันเนี่ย อืมเขามีใครไหมคะ อืม แต่รู้แล้วแหละว่าเหมือนภาวะเศรษฐกิจเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเวลานี้นะ อืม โอเค เขามุ่งหน้าไปสู่เรื่องการงานนะ มุ่งหน้าไปสู่เรื่องตามความฝันเรื่องของอนาคตเหมือนมีคนทิ้งภาระงานให้เขาแบกรับความรับผิดชอบนะคะ อ่าเขาต้องรับผิดชอบงานเยอะมาก แล้วเขาก็ต้องพยายามที่จะต้องหาเงิน แล้วก็ทำมันให้มันสู่ความสำเร็จให้มีเงินมีทองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เขาไม่ได้มีใครนะคะ ตอนนี้เขานึกถึงเรื่องของเศรษฐกิจการงานการเงินเพื่อความอุดมสมบูรณ์ เพื่อความสุขของครอบครัว เพื่อทำให้คุณกับเขามีฐานะที่ทัดเทียมกันหรือสามารถไปกันต่อได้ แล้วก็สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข หรือทำให้ทุกอย่างมันโอเค สภาวะเศรษฐกิจภาวะสภาวะของความรักก็ขอให้มันไปต่อกันได้อ่าในสิ่งที่เขาคิดที่มันไม่ได้เจอกันหรือที่ไม่ได้เจอกันหรือมาพบคุณอะไม่ใช่ว่าเขามีใคร แต่เขามีความเครียดเรื่องของเรื่องของการของงานเรื่องของโปรเจกต์งาน หรือสิ่งที่เขาต้องแบกรับความรับผิดชอบที่เขามี เขาต้องรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเหมือนต้องรับผิดชอบครอบครัวรับผิดชอบอ่า ปัญหาหรือรับผิดชอบภาระงานที่หนักอึ้งนะอืมเขาก็เลยพยายามที่จะมุ่งไปสู่อ่าเรื่องของอนาคตตามหาความฝัน แล้วก็เพื่อสะสมเงินให้มีเงินมากพอนะคะ แต่ในใจเขายังรักและก็คิดถึงยังหวง ยังคิดถึงคุณอยู่รอวันที่จะได้พบเจอกันรอวันที่จะได้เจอกันนะคะเขาพยายามที่จะทำพยายามที่จะทำให้มันสะดวกเรื่องของการเงินด้วย เมื่อเมื่อการเงินดีขึ้น สภาวะการงานดีขึ้นเขาจะมาหาคุณเขาจะติดต่อคุณแล้วเขาก็จะไปพบกับคุณนะ โอเคละเหมือนแบบว่าเรื่องราวความเจ็บปวดหรือความความไม่สบายอกสบายใจที่คุณพยายามประคับประคองกันอยู่เนี่ยเขาก็พยายามเหมือนกันที่จะ ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่ทำให้ไม่พอใจหรือเสียอกเสียใจอ่ะเขาก็พยายามที่จะปรับตัวให้มันดีขึ้น แต่ณเวลาเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้คุยเรื่องความรักกับคุณมากนัก เพราะว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับภาวะการงานของเขาที่เขามีคนทิ้งภาระงาน หรือเขาต้องแบกรับความรับผิดชอบอันที่เยอะมากในเวลาขณะนี้นะเขาต้องการที่จะ สะสมเงินทองสะสม หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้มันเกิดความอุดมสมบูรณ์ เพื่อให้มันมีเงินมากพอ เพื่อจะสามารถใช้จ่ายในอนาคต แล้วก็สามารถไปไหนมาไหนได้คล่องคล่องตัวมากขึ้นอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงไม่ใช่ว่าไม่รักรักมากคิดถึงมากแล้วก็หวงมากด้วยนะคะ ยังมีความรักให้กับคุณอยู่เสมอโอเคละเป็นกำลังใจให้กับทุกความรักความสัมพันธ์นะคะ ชอบกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเช่นกันนะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับคุณโอเคค่ะ ใครสนใจแอดดูดวงไลน์ส่วนตัวเลยนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์จะดีที่สุดนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เช็คดวงของคุณได้นะคะ จะดีที่สุด โอเคละ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย